ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม อาการปวดหัวจากไมเกรนแถมนอนไม่หลับ
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับรีวิวที่คนแชร์เยอะมากๆเลยในช่วงนี้ ซึ่งเราสองคนก็ยังไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัว HBO เนี่ยมันทำงานยังไงเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันไปค่ะ
หนูสองคนนะคะมีอาการปวดหัวจากไมเกรนและทำให้นอนไม่หลับ ก็เลยอยากสอบถามคุณหมอค่ะว่า HBO คืออะไรและช่วยบรรเทาการเหล่านี้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
จ้ะก็ตัว HBO มันคือการรักษาด้วย Hyperbaric Chamber ซึ่งมันคือการให้คนไข้สูดออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดบรรยากาศในเครื่องเหมือนพาเราดำน้ำอะจ้ะยิ่งเราดำลึกเท่าไหร่ออกซิเจนมันจะยิ่งเข้าไปในตัวเรามากขึ้นเท่านั้น หมอใช้ออกซิเจนนี่แหละเป็นตัวรักษาของคนไข้นะคะ ซึ่งถ้าเกี่ยวกับเรื่องไมเกรนนอนไม่หลับออกซิเจนมาช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็หลับสนิท ถ้าปวดหัวอยู่อะจ้ะออกซิเจนมีฤทธิ์คล้ายๆยาไมเกรน คือมันจะช่วยลดอาการปวดหัวคนไข้ได้ แล้วมันมีฤทธิ์ระยะยาวด้วยคือฤทธิ์ป้องกัน มันช่วยกระตุ้นภูมิให้เราทนต่อสิ่งเร้าได้มากขึ้น การเข้าเนี่ยก็แนะนำก็คือครั้งละชั่วโมง อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสาม วันนะคะ หมอจะดูการตอบสนองประมาณ หนึ่ง เดือนว่าดีขึ้นหรือเปล่า แล้วก็จะมาประเมินกันอีกทีอะจ้ะ
ตอนนี้ครบเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดประตูให้นะครับ ครับ เชิญครับ สบายดีไหมครับ ครับผม ออกทีละท่านนะครับ ยื่นขาออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราสองคนก็เข้าเครื่อง HBO กันเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนนี้รู้สึกสดชื่นมาก สดชื่นไหม
สดชื่นมาก
สำหรับใครที่สนใจไม่ว่าจะมาเดี่ยวหรือมาคู่นะคะ ก็ลองปรึกษากันได้ที่เพจโรงพยาบาลยันฮีกันได้เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือว่านั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะคะ สามารถมาลงได้ที่สถานีบางอ้อค่ะ ทางออกประตูที่สี่ก็ถึงเลยนะคะ
ค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
จับมือไป